มาครับ เรามาดูการทำน้ำแข็ง ที่คุณดูคลิปนี้แล้วคุณอาจจะไม่อยากกินน้ำแข็งอีกเลย <laughs> ก็เริ่มแรกเราก็จะเอาน้ำใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบถังบรรจุน้ำทำให้มันแข็งนะครับ คุณเห็นสีแดงๆน้ำตาลเหมือนสนิมไหม แต่ข้างในยังเป็นสีสแตนเลสอยู่นะ เขาก็จะอยู่ในช่วงการเติมน้ำนะครับ พอเติมน้ำแล้วเขาก็แช่ไว้ข้างล่าง แล้วก็ฝาเป็นไม้ใส่รองเท้าด้วย ใส่รองเท้าแล้วก็เหยียบไปเรื่อยๆ อ้าว มันไม่เข้าที่นะครับ มันไม่เข้าที่ เขาเหยียบให้มันแน่น เหยียบให้มันแน่น พอมันแข็งได้ที่เขาก็จะหมุนขึ้นมา ยังเป็นฟันเฟือง หมุนขึ้นมา ฟึบ เปิดฝาแล้วก็เหยียบข้ามไปเลยนะครับ ใคร อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปขายแบบรับประทานหรือว่าเอาไปแบบขายแบบว่าเอาไปแช่ของอย่างอื่นนะ ที่มันไม่ได้กินปนกับน้ำแข็งไอ้พวกนี้นะครับ มาถึงขั้นตอนการถอดเปลือกดูผลผลิตน้ำแข็งสนิมเขรอะนะครับ ก็เทลง มีฉีดน้ำนะ ก็คือให้มันน้ำแข็งมันคลายตัวนะครับ เมื่ออยู่ในถัง สีเดียวกันกับถังเลย อันนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำ มีรถด้วย เฮ้ย เหมือนรถขนวัวไปขายแถวบ้านผมเลย <laughs> นี่ลากกันอย่างนี้เลยเหรอ ลากบนพื้นไม้เลยนะครับ ไม่มียกนะ อ๋อ น่าจะเป็นน้ำแข็งเกี่ยวกับพวก เอาไปแช่ของต่างๆครับ ไม่ได้เอาไว้ทำกินเนาะ ไม่ชัวร์นะครับ เต็มคันรถ เต็มคันรถเลย เสื้อกับกางเกงก็แมทช์กันด้วยนะ